โอ้ โอ้โอ้ปูปูอมไฟครับ ปูอมไฟ
แท้แท้ ไม่ความจนแท้แท้ชีวิตแย่ จังได้โห เงินไหลนอง ทองไหลเข้า นะครับ มีความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้พี่น้องที่เดินทางมาร่วม อ๋อถือเลยพิธีบวงสรวงในวันนี้ นะครับ จงประสบแต่โชคลาภ นะครับ ทำบุญ หนึ่งบาทให้ได้แสนบาทเด้อ นะครับ ขอเหล่านาคาทุกหมู่ทุกตระกูล ด้วยจิตบารมีของ หลาน พญาไตรภักดีศรีนรงค์จางวาง ขอจงปกปักรักษา พี่น้อง จังหวัดบุรีรัมย์ สุรินทร์ศรีสะเกษ และพี่น้องที่เดินทางมาร่วมประเพณีบวงสรวงในมือนี้ ให้อ่อยเตียนเมียนบาน อ่อนแปลอ่อนบืนเด้อ อ่อนจะแงจะเงิมเกิดปากเกิดไร ตัวหน้าตัวเนี้ยเด้อองค์ปวงยาเอ้ย พี่น้องที่เดินทางมาเมื่อยบอ หิวเข่าบอพี่น้อง ครับวันนี้ใครอยากจะเปิดโชค ยกมือ เปิดบารมี นะครับเดี๋ยวเสร็จจากงานนี้จะเพิ่งกลับ เดี๋ยวปู่เทพจะเจิมหน้าให้ทุกคน ครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็หายนะครับ เราจะได้เจิมหน้าเปิดโชคเปิดทรัพย์เปิดบารมีอันที่เป็นมงคลกับปู่เทพ พวงมาลัย พวงมาลัยทำยังไง พวงมาลัยขึ้นนะครับพวงมาลัยขึ้นไปไหว้ ปู่แปดศอกที่ยังไม่ได้แกนั่งคอยอยู่ ปู่แปดศอกเลยแกยังคอยอยู่
มันมันมันไม่ใช่
มามาแกนั่งคอยอยู่ คุณแม่ครู
ฮะ
ไปให้ปู่แปดศอกด้วย
ว่าจะให้ไปก่อน
นั่งคอยอยู่นะ
ปูลงครับปูลง
ร่างมันฝืนมันไม่ไปมันไม่ยอม
จะให้
เอาแป้ง
ไหนปูเลขสามหรอปู
ใส่น้ำมาให้หน่อยน้องมีนา
สามเหรอสามศูนย์เหรอ
แป้งใส่น้ำนิดๆมาให้ปู่เทพหน่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่ปูบอกไม่ใช่ ตัวไหนปู
บีบแป้งใส่ให้หมดกล่องเลยนะ
ปูตัวไหนครับ
แล้วค่อยซื้อใหม่
ตัวไหนสามเหรอครับ
แล้วปู่เทพจะเจิมนะ
ไม่ใช่
เขาเรียกว่าเทวดาเล่นแป้ง
เปิดเพลง
ให้กับพี่น้องที่เดินทาง มาร่วมพิธี
เอาเดี๋ยวพูดง่ายๆดิ
บวงสรวงเทวดาตรงนี้
พูดง่ายๆดิอย่าดื้อดิอย่าดื้อดิพูดง่ายๆเอา
พี่น้องครับ ของเขาแรงจริงๆเด้อ
จะเอาแบบไหนก็บอกมาเดี๋ยวจัดให้
แรงจริงๆปู่เทพเกิดจากท้องพ่อท้องแม่ก็วันนี้แหละ วันนี้แหละนะครับ ชนตึ้มเลย
อ๋ออยากลำปูอยากลำ
นะครับ
เอาสักหน่อยเนาะเอาเดี๋ยวหลีกทาง
อ่า อ่าหลีกทางหลีกทางอ่าปูจะไปลำ
เดี๋ยวจะพาไปลุก
ตัวเลขนะครับตัวเลขพี่น้อง รอคุณแม่ลัดดาเดี๋ยวสักครู่
อ่าตบมือให้ปูหน่อยปูจะไปลำแล้ว
จะได้เขียนให้ YouTube ทุกช่องจะได้เห็นไปพร้อมๆกัน ทั้งประเทศ
ปูไม่ใช่สามศูนย์หรอปู
ขอสักยกโชเฟอร์ หน่วยบริการครับ อยากลำมาก องค์เข้าแล้ว มา เพลงอะไรก็ได้ที่ไม่มีลิขสิทธิ์ เพลงปู่เทพก็ได้เมื่อกี้ เอาเพลงปู่เทพเลยที่ไม่มีลิขสิทธิ์ วอนปู่เจ้านาคีครับ
กี้ผ้าเมื่อกี้ผ้าขม้าเมื่อกี้ ขอผ้าขม้าหน่อย
คุมหน่อยนะปู่ศรี ครับให้ปู่ศรีห้วยทับทันคุมหน่อย ขาดแล้วครับ
ปู
มาแล้วครับ
อาปูเลื้อยนะครับปูข้านไปแล้วนะครับ
ประดับให้โลกหูกุศล แท้บ่เสื่อมคลาย สาธุเด้อ
เอาลุกลุกลุกสวยสวยลุกสวยสวยแล้วลุกง่ายๆแล้ว ลุกสวยสวยลุกสวยสวย
อ่าปูเลื้อยไปแล้วนะครับปูไปแล้ว
โอ้ยนอ ละทานปู่ย่าเอ๋ย ปู่เอ๋ยคันได้ยินเสียงวอนเว้าวอนหาเจ้าด้วยเสียงเพลง ได้บรรเลงเป็นบทกลอนเขียนเป็นกลอนมาวอนเจ้า ขอบูชาวิญญาเจ้าไว้ปูเจ้าด้วยจิตใจอันศักดิ์สิทธิ์ใจนอนนับถือ บารมีสวยๆกับ เอฟ ซี ที่อยู่ทางบ้าน นะครับ วันนี้พี่น้องช่อง YouTube นะครับมากันทุกช่องทุกคนเลยนะครับอีสานใต้คงจะอยู่นี่หมดนะครับ ไล่แต่พี่นิวครับคนสุรินทร์ไทยแลนด์ นะครับ คนสุรินทร์ทีวี ไอ้พ่อพ่องบ่าวที่ บ่าวที่แกนมนตการพาด้วยเจตูป่าทิพย์บ่าวอุเสาเพชรนุ่มบาทแล้วกะสิขอรพุ่งทีวีบุญธรรมนำโชคครับ
ครับขอบคุณครับ
อุกลันนะครับ แล้วการพิเศษเรื่องอะไรเพื่อที่คอยติดตามคุณแม่รัตดาทุกสถานการณ์ก็คือ น้องชาแนล และ นิวชาแนล กับอัมพลชาแนลครับ มา กลับมาใกล้ๆขอกระดาษนะครับ พญาเต๋ ครับ โอเค พญาตุ๋ยบอก พ่อตุ๋ย เอาเอาพ่อตุ๋ย เอาเอาเอาเลย ปล่อยแล้วชุดเต็ม
ที่ปล่อยเลขแล้ว
โอเคเอาเลย
อ่ะรอชุดเต็มของคุณแม่รัตดานะครับ
เดี๋ยวรอก่อนเด้อรอก่อน
วันนี้คนมาเยอะมากนะครับรอนะครับรอ
งวดนี้เป็นงวดที่ห้าเนาะ ที่สี่เหรอ อ้าวตัดอีกแล้ว
เมื่อก่อนคุณแม่รัตดาให้ห้าหนึ่งกับห้าเจ็ดนะครับเพิ่มเติมจะเป็นตัวไหนนะครับรอติดตามนะครับ
ให้ทุกคนให้ทุกคน แล้วตอนเขียนวะ ได้ตอนเขียนวะ
เห็นที่ไหน ฮะ เอาถามกันอีก
วงกลมด้วยไหม วงกลมมาเลย แม่เขียนให้แม่ถือไว้นี่ครับ นี่ครับปล่อยแล้วเต็ม
นั่นแหละ
ผู้เทพถอยออกทางนอกมันจะเข้ามันหงำเกินว่ามันหงำ
แคปไว้เลยนะครับ
หันมานี่นิดนึงครับ
หลังจากเสร็จพิธี
ห้าหนึ่งนะครับ
ยกตัวเลขเสร็จ เราก็จะเป็นพิธีมอบ
ตามนี้แหละที่เห็นนะครับ
เครื่องบรรณาการหลายๆอย่าง
เนาะนะครับใครเห็นตัวไหน
ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นพัดลมเครื่องใช้ไฟฟ้า นะครับจาก
แม่
เอฟ ซี
ขอบคุณครับคุณแม่ครับห้าเจ็ดกับห้าหนึ่งนะครับ
อีกหนึ่งหมื่นบาท เพื่อให้
ห้าหนึ่งเป็นเลขกระซิบนะครับห้าเจ็ดเป็นเลข
หลังนี้เนาะ
ไข่พญานาคนะครับสำหรับแนวทางของคุณแม่รัตดานะครับในงวดนี้นะครับ ให้ดูตรงนี้ด้วยให้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวมอบของเสร็จ ใครอยากได้เทวดาเทวดาเล่นแป้งนะครับ
ให้ไปกลับเอาเด้อครับเด้อ
จะเจอลักษณะแบบนี้นะครับ
เจ็ดห้าห้าเจ็ดห้าหนึ่งหนึ่งห้านะครับ อ่ะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ
นะ เมตตา โมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะอินดูคนทั้งหลาย เห็นหน้าลูกศิษย์กูให้รักลูกศิษย์กูดังลูกในอุทรนอนข้าวณชาลิติ นะครับจะเจิมลักษณะแบบนี้อันดับแรก ไปแล้วดับสอง
แม่ระดาโชว์แล้วนะครับ
ได้อีกรอสักพักให้มอบทีวีก่อน
ตัวเลข
นะครับให้มอบตู้เย็นก่อนแล้วท่านเข้าแถวมาเดี๋ยวปู่เทพ เจิมให้ได้เงินเลยเจิมมือก็ได้เงินเด้ อืมใครขายทีบ่ได้ก็มาเดี๋ยวสิเจิมให้มือนี้ละ จากยาจกกลายเป็นเศรษฐีนะครับ รอสักพักสักพัก รอก่อนสักพักสักพัก คนที่ดูอยู่ทางบ้าน ตั้งจิตอธิษฐานครับนะเมติสาธุ นะ เมติ ถูกไหมบาที นะเมตินะเมติสาธุ เอฟ ซี YouTube ข้องสุรินทีวีนะเมตินะเมติครับ นะเมตินะเมตินะเมติครับ นะเมตินะเมติครับขอบคุณครับหนุ่มอุกลันนะเมติครับ สาธุพุทธนำโชคครับนะเมติคนดูเยอะๆครับ
สาธุครับ ครับสาธุปู
เหลืออยู่ช่องหนึ่ง อยู่กับปู่เทพช่องนี้น้องใหม่กำลังมาแรงขอบคุณทุกแรงใจที่มอบให้อำพลชาแนลครับณเมติครับ
สาธุสาธุ